มาแล้วครับ งานวีซ่า อี เจ็ด งานอู่ต่อเรือที่ประเทศเกาหลีใต้ นี่ของจริงครับผม เดี๋ยวถ้าพี่น้องคนไหนสนใจนะครับผม อยากจะมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วยวีซ่า อี เจ็ด งานอู่ต่อเรือไม่ว่าจะเป็นช่างเชื่อม ช่างพ่นสีพ่นทราย ช่างไฟฟ้า ให้พี่น้องฟังคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ มื้อนี้สนองอาสามีงานมาฝากพี่น้องสำหรับ พี่น้องคนไหนที่อยากจะมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ อยากจะมาทำงานเกี่ยวกับงานช่างเชื่อมช่างไฟฟ้า ช่างพ่นสีพ่นทรายนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้พี่น้องดู ผมลงไปแล้วเมื่อวานนี้ยังบ่ชัดเจน เดี๋ยวมื้อนี้มีตัวอย่างให้พี่น้องได้เห็นว่า นี่คือของจริงนะครับพี่น้อง ถ้าใครสนใจนะครับผมให้ติดต่อหาอาจารย์บรรจงด้วยตัวของท่านเอง เขารับวุฒิการศึกษาอะไรบ้าง ต้องมีใบอะไรบ้าง มีใบเซอร์ใบหรือใบกัตเทส คนที่ เชื่อมเป็นเชื่อมอะไรได้บ้าง ให้คุณโทรสอบถามอาจารย์บรรจงด้วยตัวของท่านเอง หรือให้ไปติดตาม Facebook ของท่าน แล้วก็สอบถามไปด้วยว่า มีอะไรรายละเอียดอะไรยังไงนะครับผมให้ถามอาจารย์บรรจงไปเลยนะครับผม เขาจะเริ่มสอบกันแล้ววันที่ สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับผมเริ่มสอบกันแล้วนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวรายละเอียดผมก็จะลงเป็นรูปให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือ ศูนย์สอบ เค ที ซี ที่ได้รับการรับรองจาก Hyundai Heavy Industry นะครับ ซึ่ง รองประธานบริษัทได้เดินทางมาเพื่อที่จะมารับรองศูนย์ของเรา แล้วเราก็ได้ทดสอบเครื่องให้ดูนะครับ แล้วเราก็มีใบรับรองอย่างที่ผมโชว์ให้ดูนี่นะครับ นะดังนั้นเนี่ย ก่อนที่ท่านจะสมัครงานที่ใดก็แล้วแต่ขอให้หาข้อมูลดีๆ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเสียเงินเสียทองนะครับ และแน่นอนที่สุดครับ ประเทศไหนก็ตามในโลกนี้คุณจะคุณจะไปทำงานก็ต้องให้ สถานทูตไทยรับรองนะของผมเนี่ยรับรองโดยท่านทูตแรงงานประจำกรุงโซลประเทศเกาหลี แล้วท่านทูตแรงงานก็ไปกับผมไปดูหน้างานนะครับ ไปดูบ้านพักที่หลับที่นอน ศูนย์อาหารนะฮะ ดูดูทุกจุดดูจุดทำงานด้วยนะครับ และแน่นอนที่สุดครับทุกอย่างจะต้องดำเนินการอย่างถูกต้อง สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องเตรียมนะครับ ถ้าคุณไม่มีสองสิ่งนี้เข้าห้องสอบไม่ได้หนึ่งคือใบ cer นะบ้านเราบ้านเราเรียกว่า card test นะสองคือใบผ่านงานนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า work certificate แล้วสองอันนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยจะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เอาไปรับรองที่กองการกงสุลนะที่กระทรวงการต่างประเทศที่ฝ่ายนิติกร แล้วก็ไปรับรองที่สถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยนะ มันมีกระบวนการของมันอยู่ แล้วถามว่าเอ๊ะทำไมจะต้องมีไอ้สองใบนี้ เพราะเขาเขียนว่าเป็นกฎหมายครับนะนี่คือกฎหมายจะไปดันทุรังไม่ได้ คุณจะทำอะไรโดยอำเภอใจไม่ได้นะครับดังนั้นให้หาข่าวดีๆ ผมนี่หาข่าวมาครบเครื่องแล้วแล้วพร้อมแล้ว เราจะเริ่มสอบตั้งแต่วันที่ สิบแปด ไปเรื่อยๆครับจนถึงวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เพราะเราจะสอบทั้งหมด สิบสาม วันครับ แต่ละวันจะสอบแค่ สี่สิบ คนก็คือ สี่สิบก็สี่สิบ ก้อนอ่ะสี่สิบ คนต่อหนึ่งก้อนเนี่ยทั้งหมด สิบสาม ก้อนครับ ตามนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันที่ เค ที ซี สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ มิสเตอร์ชินนะครับแล้วก็มิสเตอร์ชอยนะครับเป็นรองประธานบริษัทฮุนไดที่วันนี้เรามาเข้าพบคณะรัฐมนตรีแล้วก็อธิบดีที่กระทรวงแรงงานนะครับ อันนี้เราของจริงนะครับ แล้วก็พาผู้ใหญ่มาพบกับผู้ใหญ่ ดังนั้นท่านที่สนใจจะสมัครงานเชื่อมรับต่อติดต่อเราโดยตรงครับไม่ผ่านสายนายหน้า
Uh, welcome and uh, I always welcome and Thailand and uh, so many people uh, give a, we will uh, want to give a chance to um, uh, Thailand people. Uh, welcome.
To whatever you apply. เขาบอกว่าเขาให้โอกาสกับช่างฝีมือไทยนะมาสมัครกับเราโดยตรงแล้วก็เดี๋ยวไปร่วมงานกัน I think this is a great opportunity for Thai welder to go work in Korea legally by E seven visa. Welcome everybody. ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ Welcome.
Welcome.
And we are cementing our status as the world's top integrated machine maker in general industrial and power generation sectors as well.
สำหรับผู้ใดที่มีความสนใจ งานอู่ต่อเรือที่ประเทศเกาหลีใต้ที่บริษัทฮุนไดซึ่งเป็นบริษัทใหญ่มากนะครับผม
Hyundai Heavy Industries is creating customer values by acquiring technological competitiveness
ที่เป็น บริษัทที่
through the development of core technologies.
ผลิตอู่ต่อเรือสร้างอู่ต่อเรือ
Focusing on technological development that fulfills customers' needs, we produce market-leading products.
แล้วก็ต้องการ แรงงานไทยนะครับในช่วงนี้นะ ครับพี่น้องเด้อ ให้ติดต่ออาจารย์บรรจงไปด้วยตัวของท่านเองนะครับตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ตามที่ผมให้รูปภาพไปนะครับพี่น้องเด้อหรือว่าให้ไปติดตามเฟซของอาจารย์บรรจงได้ แล้วก็สอบถามไปกับอาจารย์โดยตรงเลยนะครับผม
Through quality management that leads the global market with the best quality,
อันนี้ของจริง นะครับพี่น้อง คือที่อาจารย์เพิ่นโพสต์มานั่นคือรูปภาพและก็วิดีโอที่อาจารย์ส่งมา
we are consistently providing excellent products and services to our customers.
นี่คือของจริงทั้งหมดเลย นะครับ อาจารย์บรรจง มาดูสถานที่ทำงาน มาดูสถานที่พัก มาดูสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่บริษัทเขาจัดให้ นี่คือของจริงนะครับ ผมบอกเลยว่ารับประกันเลยว่านี่คือของจริงนะครับพี่น้องนะผมเห็นว่ามันเป็นโอกาสดีสำหรับพี่น้องคนไทยเฮาที่มีฝีมือในการเป็นช่างช่างเชื่อมช่างไฟฟ้า ช่างพ่นสีพ่นทรายอย่างต่างๆเนาะครับเนาะ ใครที่มี ความสนใจอยากจะมาท่านมีมีฝีมือในการช่าง ท่านเคยสอบเคยเรียนอะไรต่างๆมานะครับผม มีใบประกาศหรือว่าเขาเรียกว่าการเทสมีใบเซอร์สองอย่างนี้ใบรับรองอย่างต่างๆก็ว่ากันไป จากบริษัทที่พี่น้องเคยทำงานอยู่ มูเจ้าติดต่อไปหาอาจารย์เลยนะครับพี่น้องผมถือว่ามันเป็นโอกาสดีสำหรับพี่น้องคนไทยที่จะได้มาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ผมบอกเลยนะครับว่าค่าแรงเกาหลีนี่ผมว่าเป็นอันดับต้นๆของในเอเชียเฮาเลยนะครับบ่ขี้ร้ายนะครับพี่น้องผมบอกเลยถ้ามาเกาหลีนี่อ่าผมบอกเลยว่าบ่เกินภายในปีเดียวนี่ คืนทุนทั้งหมดเลยนะครับถ้ามาเกาหลีทำงานในเกาหลีแค่ปีเดียวพี่น้องจะได้เงินคืนทั้งหมดเลยนะให้ลองติดต่อไปสอบถามไปตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้นะครับพี่น้องเด้อนี่คือของจริงนะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าผู้ใดได้มางานนี้ สามารถที่จะอยู่ได้นานมากได้วีซ่า อี เจ็ด ที่ถูกต้องตามกฎหมาย อาจารย์บรรจงเป็นคนคนเดียวที่ได้รับใบอนุญาต ให้หาคนมาเกาหลีใต้มางานอูต่อเรือ นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปตาม เพจ ที่ผมลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ไปติดตามทาง Facebook อาจารย์บรรจงได้นะครับพี่น้องเด้อ
Energy provides the light to the world as an eco-friendly, renewable energy company. Ulsan, Korea, where Hyundai Heavy Industries is located, is a second home for customers. Hyundai means modern in English. Hyundai is another name for Ulsan, since many residents are working in Hyundai. Hyundai Heavy Industries is providing optimal services through customized customer support activities so that its global customers and families can live at ease in Ulsan.
Thank you so much, H H I. We love it.
Efficient production yard, various production facilities that can meet its customers' needs, and excellent workforce make Hyundai Heavy Industries the most reliable business partner for its customers.
Through our technology and passion, we bring our customers greatest satisfaction by offering them optimal solutions and pursue mutual success. As a global leader in the heavy industry sector, we make relentless effort to satisfy our customers' needs. The world's leading heavy industries company, Hyundai Heavy Industries.
เป็นไงครับพี่น้อง นี่คือของจริงนะครับ ไม่ได้มีการหลอกลวงนะครับ ผมอาจารย์บรรจงของจริงนะครับ ผมไม่ได้ส่งคนมาแค่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ส่งไปแอฟริกาก็ส่งไปนะครับ ผมสำหรับช่างเชื่อมนะครับ ผมถ้าใครมีความสนใจอยากจะมาทำงานอู่ต่อเรือด้วยวีซ่า อี เจ็ด ที่ประเทศเกาหลีใต้ ก็แนะนำนะครับผมถ้าใครมีความสามารถที่เป็นช่าง ช่างเชื่อม ช่างพ่นสีพ่นทรายแล้วก็ช่างไฟฟ้านะครับผมก็ติดต่อสอบถามไปตามเบอร์โทรที่ผมให้พี่น้องไปนะครับผมของจริงครับพี่น้องนะครับเด้อสนองวรรณสารรับประกันเลย อาจารย์บรรจงมาถึงที่นี่เอง เพิ่นมาเพิ่นมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่นะครับผมแล้วเพิ่นถึงโทรหาผมนะครับเด้อผมบอกเลยนะครับว่าถ้าพี่น้องได้มานี่มาเฮ็ดงานเกาหลีนี่ พี่น้องได้เงินดีแน่นอนครับพี่น้องค่าแรงประเทศเกาหลีใต้รับประกันเลยถ้ามางานตัวนี้ อาจารย์บอกเลยนะครับว่าเดือนละเจ็ดหมื่นได้แน่นอนครับพี่น้อง อันนี้บ่แม่นของปลอมของแท้แน่นอนครับผมฝากไว้นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อไปโดยตรงเลย ติดต่อไปตามเฟซของอาจารย์โดยตรงไปตามเบอร์โทรของอาจารย์ เพิ่นจะเริ่มสอบกันวันที่ สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณสานะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งรับด้วยกันทุกคนครับอยากให้มาลาเงินว่านน้ำกันครับพี่น้องค่าแรงบ้านเพิ่นมันดีครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากนะเด้อพี่น้องเด้อ